แต่ว่าส่วนคนนี้ไม่ต้องรอพี่ๆนักข่าวชมนะคะเพราะว่าแฟนเขาว่างชมตลอดค่ะสะดวกแบบนี้เลยเพราะว่าแฟนสวยก็ต้องชมสาวเบลล่าราณีนั่นเองคุณผู้ชมช่วง้นี้ขุดรูปเก่าเอามาโพสต์ใหม่และแน่นอนว่าคนที่ขยันขยันชมก็พี่เวียนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่แหละค่ะหลังจากที่เบลล่านะคะได้โพสต์ภาพนี้เป็นไงนี่สวยนะ
อืม ค่ะ โอ ค่ะ อืมสวย
เป็นภาพเก่าเอามาเล่าใหม่ผ่าน IG ส่วนตัวก็คงเป็นอารมณ์แบบว่าคิดถึงทะเลแหละขนาดเป็นเงาย้อนแสงขนาดนี้ยังสวยนะคุณผู้ชมนะคิดถึงบรรยากาศการท่องเที่ยวอะเนาะซึ่งพอเธอโพสต์ภาพนี้ลงไปพี่เวียก็รีบเข้ามาคอมเมนต์อวยในความสวยของน้องเบลล่าอย่างไวค่ะคือมาแบบสั้นๆแต่ได้ใจความนะคะงานนี้เหล่าแฟนคลับก็เลยมาแซวในความว่าอวยแฟนของพี่เวียเนี่ยพี่เวียบอกว่าสวยสวยแบบยอยักษ์หลายตัวเนี่ยก็คือแบบสวยมากอะไรอย่างนี้นะคะ
อาอุ๊ยหุ่นดีจังเลยอะ อืม อืม แต่เขาก็สวยจริงอะเนาะอืม
แฟนคลับก็น่าจะชินกับการอวยเบลล่าของพี่เวียแล้วนะคือคู่นี้เขาผลัดกันชมกันไปกันมานะน่ารักดีนะคุณผู้ชมเพราะว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พี่เวียเนี่ยเขาขยันชมน้องเบลนะคะเพราะว่าชมมาบ่อยแล้ว
ค่ะ อ้อ อืม ค่ะ
ก็ความหวานเนี่ยให้กันแบบต่อเนื่องผลัดกันชมความหวานจะได้ไม่ลดน้อยลงไปนะคะ
อ้อ ค่ะนี่รอพี่เวียร์กักตัวเสร็จนะคะคงจะมีคอนเทนต์น่ารักนะคะเกี่ยวกับแบบเวียร์เบลล่ามาให้แฟนๆได้ดูแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ